สวัสดีตอนดึกพี่น้องครับ ตอนนี้ 1:16 น.ของเช้า วันอังคารบ่พี่น้องนะครับ สวันพุธโทษทีพี่น้องสวันพุธที่2นะครับสิงหาคม 2566 ครับ ขณะนี้เวลา 1:16 น.ครับพี่น้องเนาะนะครับพ้อกันในดึกจักหน่อยเนื่องจากว่าแอดมินก็ติดภารกิจ ก็ได้มารอบดึกครับพี่น้อง พี่น้องเห็นพายุโซนร้อนพี่น้องครับอยู่ที่ มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทาง โซนนี้เขาเรียกว่าทางจีนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางอินเดียพี่น้องครับ ทางอินเดียติดกับพม่านี่ครับ ครับในโซนของพม่าแล้วก็ทาง มหาสมุทรแปซิฟิกติดกับจีนนะพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็เพิ่นก็หมุนอย่างรุนแรงอยู่นะครับ ถามว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่พี่น้องครับ ในขอนแก่นนะครับในแอดมินอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องนะครับขอเบิ่งย้อนหลังนิดนึงว่าช่วงนี้เพราะตอนนี้อยู่ที่บ้านแอดมินก็กำลัง รินปล่อยๆครับ ขอนแก่นเป็นไงครับ นี่ครับ ย้อนหลังไป24ชั่วโมงตกบ่ครับ ถ้าตกเนี่ยช่วงนี้ยังบ่ตกเลยพี่น้องครับในช่วง11ชั่วโมงย้อนหลังไปครับ จะมาเริ่มตกในช่วงไหนครับพี่น้องครับ8ชั่วโมงย้อนหลัง ยังบ่พี่น้องยังบ่ตกนี่เริ่มตกช่วงนี้พี่น้องขออนุญาตตูดมา ให้ชัดเจนขึ้นเนาะ3ชั่วโมงที่แล้วครับ พอได้อยู่ได้นี่พี่น้องครับอยู่ในขอนแก่นเนาะ3ชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณตอนนี้ตี 1เอ้ยตอนนี้ตี 1:17 น.ครับย้อนกลับไปครับก็คือประมาณ4ทุ่มเนาะ4ทุ่มก็กลัวมาหา5ทุ่มนี่นะครับ ฝนเริ่มตกเป็นลักษณะ ลงเม็ดนะพี่น้องว่าจนมาฮอดช่วงนี้ตี 1ครับ43 นาทีย้อนหลัง นะครับจนฮอดปัจจุบันเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังรินอยู่ที่ เขตทางบ้านฝางพี่น้องแต่อันที่ผมเบิ่งคลิปนี้นะครับอยู่ในนี้ก็คือเป็นคลิปของขอนแก่นพี่น้องครับเนาะ ขอนแก่นครับในตัวเมืองเลยนะครับ ตอนนี้หานาทีที่แล้วอันนี้อยู่ไสครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่สะพานใดสะพานหนึ่งตอนนี้ขณะนี้ก็คือฝนกำลังตกครับ หานาทีที่แล้วครับ โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อนะครับ อันนี้ครับตอนกลางคืนนี่ตอนคืนกำลังตกเนาะ โอเคนะครับ อันนี้มาเบิ่งในเรื่องของคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับปกติผมที่เบิ่งในเรื่องของ เขาเรียกว่ากลุ่มเมฆกลุ่มอย่างซึ่งก็เบิ่งคือกันพี่น้องครับ อันนี้เป็น option เพิ่มมานะครับ ที่ทางผมเองก็บ่ค่อยได้ใส่ตัวนี้นะครับก็มาเรียนรู้ไปนำกันพี่น้องครับ พี่น้องไทยอุบลเป็นไงครับ ย้อนหลังไป24ชั่วโมงครับพี่น้องครับตั้งแต่พูนดึกๆพู้นล่ะครับ24ชั่วโมงก็ตี เที่ยงคืนของเมื่อคืนเนี่ยเห็นบ่พี่น้องจนฮอดเช้ามืดมือเลยพี่น้อง ยังบ่ตกครับพี่น้องย้อนหลังไป9ชั่วโมง8 7เริ่มคืมแล้วพี่น้องครับ6 6ชั่วโมงเริ่มสิคือ เอ้า พอลิ่นๆนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ ก็แสดงว่า ทางอุบลเพิ่งได้ฝนวาง5 ทุ่ม 6 ทุ่มตัวนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็อันนี้โซนนี้ซื่อๆเด้พี่น้องนี่โซนวารินชำราบนี่ครับ ที่เพิ่นว่าไว้อยู่นี่ พี่น้องทางเวียงจันทน์เป็นจังไดครับ ฝนทางนั้นดีอยู่แล้วเนาะติ๊กไปก็ที่พ้อฝนเลยล่ะเอ้าอันนี้มันเป็น เว็บแคมมันอยู่ในจุดที่บ่ชัดเจนเนาะพี่น้องขออนุญาตเปลี่ยนกล้องตัวใหม่นะครับ มาทางไหนครับ ทางนี้ก็บ่ชัดครับพี่น้องอุดร อุดรนี่มาแข้งนะครับ ถนนหมากแข้งนี่โอเค นะครับมองนี่ชัดเจนครับพี่น้องย้อนไป24ชั่วโมงนะครับ พุ่นตกตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวานนี่ ครับแล้วก็มาเช้ามาเมิดมือครับพี่น้อง แดดออกแต่ว่าก็ยังมีครึมๆนิดหน่อยเมื่อ8ชั่วโมงที่แล้วถ้า8ชั่วโมงที่แล้วนี่ก็ ลองย้อนไปตอนเที่ยงคืนไปหา6โมงเนาะ6โมงแลงครับกระบวก กระลบไปอีก2กะ5โมง4โมงตั้งแต่4โมงแลงนี่ฝนตกอยู่แถวอุดรพี่น้องครับ แล้วก็ ลิ่นมาเรื่อยเนาะจนฮอดช่วงสิเที่ยงคืนก็คือ2ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเริ่มตกชัดเจนอันนี้เพิ่นแจ้งเพราะว่าเพิ่นมีไฟครับ ถนนเพิ่นมีไฟ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้เบิ่งคร่าวๆกันนะครับ โอเคครับอันนี้คือเบิ่งลักษณะทั่วไปของฝนฟ้าอากาศนะครับขออนุญาตปักหมุดนะครับอันนี้ มาเบิ่งขอนแก่นครับปักหมุดเป็นลักษณะของ อุณหภูมิเมฆฝนนี่ตามนั้นเลยพี่น้อง ตี 1ตี 4 7โมงเช้า10โมงบ่ายโมงเอ้า วันพุธมื้ออื่นเช้าหมดมื้อนี่น่าสิครึ้มแบบนี้ไปตลอดเด้พี่น้องแสดงว่าฝนเล่นอยู่นี่ก็ที่ต่อเนื่องไปจนฮอดเช้าเด้พี่น้อง บ่พอแดดเลยครับจนฮอดเช้านะพี่น้องครับ โอ้เป็นตะลุ่นบ่รู้ว่า ตาเพิ่นนั่น กู้รอบไปเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าลองตื่นไปถามเบิ่งเพื่อไปทันนะพี่น้องจังไดอาจสิมี คลิปเกี่ยวกับไป ยามรอบจักหน่อยเนาะนะครับเพราะว่าถ้าฝนเล่นจังซี่มันโอเคเลยเด้อพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นมากๆนะครับ ยกเว้นว่าตาเพิ่นสิเก็บมาก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวจังไปลุ้นกันอีกตอนเช้านะครับ เอาโอเคพี่น้องเดึกมาแล้วก็เสียงสิแหบๆจักหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นี่ผมปักหมุดอยู่ขอนแก่นเนาะอันนี้มันใจกลางขอนแก่นเนาะมันต้องออกมาแถวโซนของผมเด้อพี่น้องครับโซนไหนครับโซนบ้านฝางพี่น้องครับผมอยู่แถวๆบ้านฝางขออนุญาตปักหมุดบ้านฝางเด้อพี่น้อง แถวนี้แหละได้ท่งแล้ววันนี้เข้าไปกันครับ ไปเบิ่งภาพรวมนะครับ อันตรงนี้เป็นพายุ ขนุนเนาะเขาเอิ้นขนุนเนาะ ก็เอาเป็นว่าอันนั้นเพิ่นก็ ส่งผลให้เกิดเขาเรียกว่า อากาศแปรปรวนในช่วงนี้แหละครับตอนนี้นะครับ ก็คืออากาศแปรปรวนจากเกิดจากพายุที่อยู่รอบข้างๆในพื้นที่นะครับถ้าเบิ่งจากทิศทางลมพี่น้องครับพี่น้องมาเบิ่งนี่เรดาร์ดาวเทียมกับผมนี่ เรดาร์อากาศ เห็นบ่ครับถ้าเรดาร์อากาศมันที่เป็นลักษณะของเมฆคลุมซึ่งตอนนี้ฝนรินก็คือกลุ่มเมฆก้อนนี้แหละพี่น้องเพิ่นมาจากไสครับพี่น้อง ย้อนไปเมื่อ12ชั่วโมงที่แล้วครับก็คือตั้งแต่เที่ยงมาเนี่ยเพิ่นมาจากไสครับเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาจาก ปุ่นน่ะ มาจากลาวพี่น้องเคลื่อนที่มาแล้วก็มาโฮมกันกับอีกก้อนนึงที่มาจากทาง ภาคเหนือพิโลกนะครับเห็นบ่ มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วก็มาเข้าขอนแก่นนะครับในช่วงไหนครับพี่น้องครับ นี่มาฮอดนี่ เดี๋ยวผมจะหยุดเบิ่งเด้อว่ามาเข้าขอนแก่นในช่วงไหนครับในช่วง3ทุ่มเห็นบ่พี่น้อง 3 ทุ่ม 34 นาที3ชั่วโมงที่แล้วนะครับ3ชั่วโมงที่แล้วนี่เขาที่โซนทางบ้านฝางผมนี่แหละก้อนนี้ก็คือผ่านทางบ้านฝางก็แสดงว่าเมื่อกี้นะครับที่ว่ามันรินเหมือนจะตกหนักแต่มันบ่หนักครับมันเป็นลักษณะลิ่นๆนะพี่น้องครับ จนฮอดปัจจุบันนะครับ ยังบ่ไปไสครับซึ่งตอนนี้ความหมายก็คือตอนนี้แหละพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่เห็นบ่พี่น้องยังอยู่แล้วตอนนี้ความเป็นจริงก็คือฝนยังตกอยู่ครับ ตกแบบลิ่นๆนะครับบ่ได้มีลมมีหยังนะครับบ่มีฟ้าฮ้องฟ้าหยัง ตกลิ่นป๊อแปะป๊อแปะไปเบิ่งกันว่ามันสิไปออกช่วงไหนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับในเรื่องของฝนและฟ้าผ่านะครับต่อในรูปแบบของดาวเทียมครับพี่น้องครับ ดาวเทียมก็คือเรื่องของ เดี๋ยวนะพี่น้องเอา12ชั่วโมงครับเมื่อกี้ลืมติ๊กครับดาวเทียมก็เป็นเรื่องของเบิ่งเมฆการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับว่าไปจังใดครับเอาทอเก้าพี่น้องครับ12ชั่วโมงย้อนหลังไปก็แสดงว่าไปฮอดประมาณจาก4โมงเช้าจนฮอดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สังเกตบ่ครับ การเคลื่อนที่ของเมฆที่เป็นแบบนี้ครับ นี่กลุ่มก้อนใหญ่ก้อนนี้ ที่อยู่นี่ครับตอนไหนครับ แล้วมีอีกก้อนนึงเคลื่อนที่เข้ามาชัดเจนในเขตขอนแก่นนะครับแล้วก็มีย้อนอีกก้อนนึงก็มาจาก ทางพิษณุโลกเนาะใต้พิษณุโลกลงมานี่ครับมันตีวนก็มาเมฆมันมีหลายชั้นเนาะพี่น้องครับถ้าเบิ่งแบบ top view แบบนี้มันอาจจะ แล้วคือแต่ละชั้นเมฆมันก็สิทับกันไปครับเบิ่งบ่ออกว่าอันไหนอยู่เทิงอยู่ล่างนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่สูงแล้วพี่น้องครับเขาขอนแก่นในช่วงไหนครับ4ทุ่มเกือบ5ทุ่มแล้วพี่น้องนี่ตกแต่อันนี้คือพอลิ่นๆนะครับอาจจะเป็นหนักอยู่หม่องใดกะหม่องใดหม่องนึงแต่หม่องที่แอดมินอยู่นี่มันพอลิ่นๆก็บ่ได้ถึงคำว่าตกหนักจนเกินไปนะครับ มาพี่น้องเรื่องของลมบัดนี้เมื่อกี้ลมนะครับเบิ่งจากหน้าแรกก็ที่เป็นมานี่เนาะ <coughs> ขออภัยครับถ้าเป็นเรื่องของลมครับ เรื่องของลมก็ที่พัดจาก ที่ทางเดิมเนาะถ้าลองมรสุมก็ที่มาจากทางนี้แหละครับ เขาเขตชุมพรเขามาชนนี่ครับแต่ว่าทรงสีเบาบางจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อวยไปทางไหนแน่พี่น้องครับเขามาฮอดอ่าวไทยแล้วก็ ไปทางกัมพูชาเลยครับบางส่วนก็อวยขึ้นที่ภาคตะวันออกครับแล้วก็ไปเฉียงเหนือนะครับ เข้ากรุงเทพแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะลมเป็นแบบนั้นถามว่าลมกระโชกมีบ่มีเด้อพี่น้องอยู่หม่องเก่าเฮานี่ล่ะทางภาคเหนือก็ที่อยู่แถวอมก๋อยครับแถวอมก๋อยแล้วก็โซนของ สามเงาสินิดนึงเนาะพี่น้องละแล้วก็อยู่ในเขตของอุ้งผางนะครับคลองล้านนี่ครับแล้วก็ณ บ้านทุ่งเสือโทนนี่ ลักษณะของลมกรรโชกเนาะพี่น้องและอีกส่วนหนึ่งก็ใต้สวนผึ้งลงมานี่พี่น้องครับใต้สวนผึ้งบ้านโป่งกับทิ้งกลางนี่ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่น้องฮอดบ้านปาดูนี่ส่วนนี้คือลักษณะของลมกระโชกเนาะพี่น้องครับลมแห้งว่าง่ายๆมาบัดนี้เข้าสู่สาระสำคัญของเฮาพี่น้องครับ ว่า สิมีเมฆมีฝนหลายหน่อยส่ำใดครับมาเบิ่งกันนะครับอันนี้คือกลุ่มเมฆที่คลุมอยู่ตอนนี้นะครับณปัจจุบันที่ผมกำลังเบิ่ง แล้วก็กำลังเฮ็ดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือช่วง 01:26 น.นะครับ ที่ขอนแก่น มีเมฆคลุมเป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าไปแบบไหนนะพี่น้องเนาะ 01:00 ไปหา 02:00 ครับ เมฆกลุ่มนี้เคลื่อนที่ออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเข้าสู่ทางประเทศลาวครับในช่วง 04:00 05:00นะครับชัดเจนนะครับลาวแล้วก็ออกไปทางเวียดนามเลยนะพี่น้องเนาะ6 โมงเช้านะครับที่ขอนแก่นเริ่มเปิดออกครับเปิดออกนะครับเปิดออก นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้องครับถามว่ามันอยู่โดนว่าเมื่อกี้ผมก็เริ่มเบิ่งเนาะเอาไหมเด้อพี่น้อง กลุ่มเมฆก้อนนี้นะครับ ตี 1 ตี 2นี่เริ่มเคลื่อนออกเนาะตี 3 ตี 4โอ้แปลว่าแปรแจ้งพี่น้องครับทั้งที่ออกหมดนะครับนี่ครับเบิ่งตามนี้นะครับโซนอื่นมีเข้ามามีออกไปอีกบ่มีพี่น้องครับท้องฟ้าที่เปิดจากวันพุธนะครับ9 โมง 10 โมงนะครับ11 โมงเที่ยงพี่น้องครับจนว่าเที่ยงจังที่มีความ เขาเรียกว่าเริ่มมีเมฆคลุมที่ภาคเหนือนะครับชัดเจนนะครับมีฝนตกเป็นบางส่วนนะครับก่อนนะครับภาคใต้ก็เช่นเดียวกันครับที่ชุมพรที่นครศรีธรรมราชประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ายโมงบ่าย 2ช่วงหนาแน่นขึ้นอยู่ที่เชียงใหม่ครับ เชียงรายครับพี่น้องครับพิโลกนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวลงมาที่ลมสักนะครับออก แล้วก็เคลื่อนตัวบัดนี้ครับพี่น้องเอ้า ชัดเจนว่าหม่องนี้ นี่ครับมันแดงแบบหนองไผ่จังซี่เนาะ บ้าน นี่ยังพี่น้องนี่ <coughs> ขออนุญาตซูมเลยเด้อพี่น้องอ่านบ่ออกบ้านขมวดครับแถวๆวังชมพู่เด้อพี่น้องหน้าเฉลียงแถวๆนี้เด้อพี่น้องพอดีอ่านบ่ออกก็เลยซูมเข้าไปไกลนิดนึงนะครับนี่โซนนี้ก็คือมีโอกาสเกิดฝนแน่นอนครับพี่น้องครับในช่วง4 โมงแลงครับบ่าย 3 4 โมงแลงเคลื่อนลงมาจนมาฮอดลมสักวิเชียรบุรีเนี่ยก็เข้าพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับพี่น้องครับโคราชก็มีบางคนขอนแก่นยังเปิดอยู่เด้อพี่น้องสังเกตว่านี่ขอนแก่นมองแอดมินอยู่นี่เปิดอยู่ครับยังว่ามีเอียงมาคลุมในช่วง4 โมงแลงนะครับ เบื้องต่อกันไปพี่น้องครับ ว่าสิเป็นยังไงครับเมฆกลุ่มนี้ครับเคลื่อนที่ไปไหนครับเคลื่อนที่มาห้อมกันอยู่แถวพิโลกนะครับในช่วง5 โมงนะครับแล้วก็ทางเหนือเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยยังหนาแน่น กับเมฆฝนอยู่นะครับส่วนพิโลกนั้นนั่นขึ้นในช่วงทุ่มนึงและเคลื่อนที่มาขอนแก่นทางชัยภูมิทาง ส่วนล่างนี่ครับพี่น้องส่วนล่างก็คือวิเชียรบุรีนครสวรรค์นี่ มาขอนแก่นแถวๆใดครับพี่น้อง แถวนี้ครับแถวชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะนะครับเคลื่อนที่มาทางนี้เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับในช่วงทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มครับแล้วก็เริ่มเห็นชัดเจนว่า2 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม ก็เริ่มเปื่อยออกบางเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะพี่น้องครับแล้วก็เริ่มเปื่อยออกไปเลยครับช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีสองครับไปช่วงที่หนักในช่วงตีหนึ่งตีสองหลังเที่ยงคืนมานี่ไปอยู่ทางท่าแขกพี่น้อง เพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับ ฝนดีตลอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมีนาละต้นไม้เขาเจ้าถึงหลายถึงงามเนื่องจากทั้งฝนเป็นผู้ฝนก็ดีตลอดทั้งปีนะพี่น้องครับ ตีสองโล่งๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยพี่น้องครับ นะครับตีสาม ตีสี่ของคืนวันพฤหัสนะครับตอนเช้านะครับ ตีห้า 6 โมงเช้านะครับยังบ่มีหยังครับท้องฟ้ายังเปิดปกติอาจจะมีครึ้มเป็นบางส่วนบ่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่นะครับในช่วง9 โมง 10 โมงเนาะพี่น้องครับ เริ่มเห็นว่าเริ่มมีครึ้มมากเลยเด้ในช่วง10 โมงของวันพฤหัสนะครับเริ่มที่เชียงรายเชียงใหม่นะครับเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องครับมันก็ที่หนาแน่นขึ้นนะครับในช่วงเชียงรายเชียงใหม่ภาคตะวันออกมีปกติภาคกลางแล้วก็เริ่มก่อโตของเมฆกลุ่มใหญ่ในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเต็มพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางนะพี่น้องครับขอนแก่นแอดมินก็คือจังเห็นนี่แหละพี่น้องพ่อ อ้อเนาะนะครับบ่ชัดเจนเนาะแอดมินขออนุญาตปักหมุดครับเอามือมาแล้วก็กดแชร์ไว้พี่น้องครับ นี่คือโซนแอดมินอยู่พี่น้องเห็นบ่ได้หนาแน่นเลยเด้นะครับตรงที่หนาแน่นอย่างเช่นอุบลจังซี่พี่น้องครับพิโลกจังซี่เห็นบ่ตรงแบบนี้เนี่ยน่าจะเกิดฝนแน่นอนครับในช่วงบ่ายสองบ่ายสามไปพี่น้องครับหนาแน่นก็เก้าครับคลุมทุกพื้นที่นะครับแอดมินขอบอกเพียงแค่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานจัดเต็มพี่น้องครับภาคตะวันตกด้วยนะครับภาคตะวันออกนำนะครับ ภาคใต้บ่ปานใดพี่น้องครับเพราะว่าโล่งนะครับ บ่มีลักษณะของเมฆคลุมอาจจะมีบางในส่วนนครศรีธรรมราชครับเนื่องจากว่ามีเมฆคลุมอยู่ส่วนนี้เนาะนะครับในช่วง5-6 โมงแลงครับซึ่งใน5-6 โมงแลงนี่ก็สิมีฝนหนักอยู่แถวๆพิโลกตรงนี้ครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงพิจิตรเนี่ยเนาะพิจิตรครับพี่น้องพิจิตรครับสากเหล็กบ้านเนินไวโลที่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อบ้านเพิ่นดีๆกันนะ พี่น้องครับบ้านเนินหัวโลครับแถวๆว่างทรายพูนนะครับบ้านปลาค่ายนะครับ ซูมเข้ามาจังเห็นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดมินเองก็บ่คุ้นโซนนั้นครับจำเป็นจะต้องขออนุญาตซูมเพื่อที่จะไปอ่านข้อมูลนะครับในช่วง6 โมงแลงของวันพฤหัสนะครับมื้อนี้คือวันหยังครับพี่น้องครับมื้อนี้คือเช้าของวันพุธนะครับตอนนี้ผมเบิ่งมาฮอดวันที่3แล้วพี่น้องครับในช่วง6 โมงแลงนะครับต่อกันพี่น้องครับทุ่มนึง นะครับเริ่มเคลื่อนไปทางภาค อีสานนะครับแล้วก็ขึ้นไปทาง ปากสั้นพี่น้องครับเวียงจันทน์ชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในช่วง4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มนี่ไปแล้วครับพี่น้องออกจากขอนแก่นไปแล้วตั้งแต่ 2-3 ทุ่ม จนฮอด4ทุ่มไปหนักอยู่ที่เวียงจันทน์ครับปากสั้นพี่น้องครับสังเกตเนาะเห็นบ่ครับแดงแดงแบบนี้นี่คือหนักแท้แน่นอนครับปริมาณน้ำฝนเยอะพี่น้องเนาะลักษณะแบบนี้นะครับแถวแถวปากสั้นได้พี่น้องครับนี่โซนนี้ครับปากสั้น พรเจริญ ถ้าทางบ้านเฮาก็จะเป็นพรเจริญนะครับ บ้านทุ่งนะครับ บ้านดอนดูนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องเนาะนะครับในโซนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับมาต่อกันอีกจะ ฮอด วันพฤหัส4ทุ่มแล้วก็ต้องเป็น5ทุ่มพี่น้องครับ5ทุ่มเบยออกครับออกขึ้นพูดนะขึ้นไปทาง เวียงจันทน์นะครับแล้วก็เลาะริมโขงอยู่แถวนั้นจนฮอด ตี 2ครับ ตี 3เปิดออกหมดครับท้องฟ้าเริ่มเปิดนะครับ ในคืนวันศุกร์ นะครับในคืนวันศุกร์ที่4นะพี่น้องครับ <coughs> 6 โมงเช้า นะครับนี่ผมเบิ้งมื้อนี้ผมพยากรณ์ตั้งแต่ พุธที่2เนาะพฤหัสศุกร์เขาที่เบิ้งฮอดประมาณเที่ยงพอเด้อพี่น้องครับเพราะว่าเอาไว้เบิ้งเอาไว้เบิ้งในคลิปหน้าเพราะว่าเวลาผมเฮ็ดคลิปก็ที่ประมาณ2มื้อครึ่งเนาะโดยประมาณนะครับ ช่วงนี้ก็ขึ้นวันศุกร์ในช่วง6โมงเช้านะครับท้องฟ้าทุกพื้นที่น่าสิเปิดคือกันนะครับบ่ว่าที่เป็น ภาคเหนือภาคอีสานจนฮอด10โมงนะครับก็ยังเปิดนะครับภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้พี่น้องครับ เปิดปกติในช่วง5โมงครับเที่ยงเป็นยังไงพี่น้อง เมื่อฮอดเที่ยงและบ่ายโมงเริ่มขึ้นมาที่ทางภาคกลางก่อนเป็นอันดับแรกเนาะพี่น้องละ ในวันศุกร์ด้วยพี่น้องเดี๋ยวจังไดจังพอกันในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าผมก็ได้มาเฮ็ดอีกอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้ เห็นถึงสภาพฝนฟ้าอากาศที่จะมาหาเฮานะครับ สำหรับผู้ที่เดินทางช่วงนี้ก็ขอให้เดินทางโดยระมัดระวังนิดนึงนะพี่น้องครับเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงบ่ายฝนที่มาเป็นระลอกระลอกครับทุกบ่ายโมงนะครับทุกเที่ยงไปหาบ่ายโมงเนี่ยฝนมาช่วงนั้นครับโดยแต่ช่วงเช้านี่ก็ที่เปิดปกติเนาะพี่น้องโดยส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนั้นนะครับทุกภูมิภาคนะครับโอเคพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ